เรามาอยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 12.2.3 นะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 12 เงินและบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 147 ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์นะคะ โดยการโยงเส้นจับคู่จำนวนเงินที่เท่ากันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาโยงเส้นจับคู่นะคะ เราจะมาคิดจำนวนเงินก่อนนะคะว่าในแต่ละภาพเนี่ยมีจำนวนเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคิดซ้ายขวาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นี้นะคะ มีธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท 2 ฉบับ อันนี้ก็เป็น 2,000 เนาะ 500 บาท 2 ฉบับเป็น 1,000 50 บาท 1 ฉบับก็เป็น 50 บาท เหรียญ 10 บาท 1 เหรียญก็ 10 บาท เหรียญ 50 สตางค์ 1 เหรียญก็ 50 สตางค์นะคะ ก็แสดงว่ามีเงินเป็นจำนวน 3,060 บาท 50 สตางค์ อันนี้เราก็หาบริเวณเขียนไว้นะ 3,060 บาท 50 สตางค์ เขียนไว้ ต่อมา ฝั่งขวามือบ้าง อันนี้ 1,000 บาท 2 ฉบับก็เป็น 2,000 นี้ 100 อันนี้ 20 อันนี้ 2 บาท อันนี้ 1 บาท ก็รวมเป็น 2,123 บาท 2,123 บาท เราก็เขียนไว้ตัวเล็กๆนะคะ เพื่อที่เวลาจับคู่เราก็จะได้จับคู่ง่ายขึ้น ต่อมาข้อ 2 1,000 อันนี้ 1,000 อันนี้ 500 อันนี้ 1,000 อันนี้ 500 อันนี้ 100 บาท 3 ฉบับก็เป็น 300 นะคะ อันนี้ 5 บาท อันนี้ 1 บาท ก็จะเป็น 1,800 1,806 บาท ก็เขียนไว้ 1,806 บาท ต่อมาข้อที่ 2 เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นฝั่งขวานะคะ อันนี้ 1,000 บาท 3 ฉบับก็ 3,000 50 บาท 1 ฉบับก็ 50 เหรียญ 5 บาท 2 เหรียญ 5 บาท 5 บาท อันนี้ 25 หรือ 50 สตางค์ ไม่แน่ใจ น่าจะ 50 สตางค์นะคะ ก็แสดงว่าข้อนี้มีเงินทั้งหมด 3,060 บาท 50 สตางค์ เราก็เราเห็นคู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเรามา จับคู่ทีหลังเรามาคิดเงินก่อนนะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะ500บาท4ฉบับคิดเป็น 2,000 บาท50บาท2ฉบับ100บาท เหรียญ10เหรียญ10เหรียญ10อันนี้เหรียญ2บาทอันนี้50สตางค์ ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนควรทราบนะคะว่า เหรียญ50สตางค์2เหรียญเนี่ยมันรวมแล้วมีมูลค่า100สตางค์ใช่ไหมคะซึ่ง100สตางค์เนี่ยจะเท่ากับ1บาทเพราะฉะนั้น เหรียญ50สตางค์2เหรียญเนี่ยก็คือมีมูลค่า100สตางค์ซึ่งมีค่า1บาทค่ะ เดี๋ยวเรามารวมเงินกันเลย 2,100 2,100 10 20 22 2,122 บาทบวกกับ100สตางค์ก็คือ1บาทก็จะเป็น 2,123 บาท ต่อมาข้อที่3เหมือนเดิมแต่ว่าเป็นฝั่งขวานะคะ อันนี้ก็มีมูลค่า 1,500 เนาะเพราะว่าแบงค์500ธนบัตร500บาท3ฉบับ อันนี้200อันนี้100อันนี้ เหรียญ2บาท3เหรียญ ก็รวมเป็นเงินทั้งหมด 1,500 1,700 1,800 1,806 บาทก็รวมไว้ก่อน นี่ตกขอบไปหน่อยนะคะ ต่อมาข้อที่4 1,000 บาท1ฉบับ1,000 อันนี้200อันนี้1 2 3 4 5ธนบัตร20บาท5ฉบับคิดเป็น100บาทนะคะ อันนี้ก็เหรียญ5บาท ก็แสดงว่ามีเงินทั้งหมด 1,300 เท่าไหร่นะ 1,315 บาทเราก็เขียนไว้ ต่อมา อันนี้ 1,000 1,000 เขียนไว้ค่ะ อันนี้ ธนบัตร500บาท3ฉบับ 1,500 อันนี้1 2 3 4 5 20บาท5ฉบับ100เหรียญ5บาท2เหรียญ เขียนมูลค่าไปอันนี้1บาทก็จะเป็น 1,000 กับ 1,500 เป็น 2,500 2,600 2,611 บาทก็เขียนไป ต่อมาข้อ 5อันนี้ 2,000 อันนี้ 500 อันนี้ 100 นะคะ แบงค์ 50 2 ใบเป็น 100 บาท แล้วก็เหรียญ 10 บาท 1 เหรียญ แล้วก็ เหรียญ 50 สตางค์หรือ 25 สตางค์เอ่ย ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะเป็นเหรียญ 25 สตางค์เนาะ เพราะว่าดูจากเหรียญแล้วนี่จะเล็กกว่าในข้ออื่นเลยใช่ไหมคะ เป็นเหรียญ 25 สตางค์ ทีนี้เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญเนี่ย มีมูลค่า 100 สตางค์เนาะ เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญ รวมแล้วมีมูลค่า 100 สตางค์ ซึ่ง 100 สตางค์คิดเป็น 1 บาทนะคะ ก็แสดงว่าข้อนี้รวมเงินได้ทั้งหมด 2,500 2,600 2,611 บาท ต่อมาข้อ ที่ 5 เหมือนกันแต่เป็นฝั่งขวามืออันนี้รวมเป็น 1,000 อันนี้เป็น 1 2 3 เป็น 300 อันนี้ 10 บาท อันนี้ 2 บาท 2 บาท อันนี้เหรียญ 50 สตางค์ 2 เหรียญ รวมไปแล้วเป็นมูลค่า 1,300 10 14 15 1,315 บาท ทีนี้ก่อนมาโยงเนาะ เดี๋ยวมีข้อควรจำนิดนึงนะคะว่า 1 บาท มันจะมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์เนาะ 1 บาทมีค่าเท่ากับ 100 สตางค์ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่า 1 บาทเนี่ย ถ้าเราเอาไปแลกเป็นเหรียญ 50 สตางค์เนี่ย ก็จะได้ 2 เหรียญใช่ไหมคะ และถ้าเราจะเอา 1 บาทไปแลกเป็นเหรียญ 25 สตางค์เนี่ย เราจะแลกได้ทั้งหมด 4 เหรียญ ก็คือ เหมือนว่ารวมยังไงให้มันได้ 100 สตางค์นั่นแหละ มันก็จะมีค่าเป็น 1 บาทนะคะ ทีนี้พอเราคิดเงินเสร็จแล้วเรามาจับคู่กันที่มีมูลค่าเท่ากันนะคะรูปที่ 1 ซ้ายก็จะมาจับคู่กับรูปที่ 2 ที่อยู่ทางขวา เปลี่ยนสีปากกาหน่อย จะได้แบบ แยกแยะได้เนาะ เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน ก็โยงเส้นจับคู่เลย ต่อมา ข้อที่ 2 ก็จะจับคู่กับ ข้อที่ 3 ที่อยู่ทางขวา ข้อที่ 3 ก็จะจับคู่กับข้อที่ 1 ที่อยู่ทางขวานะคะ นี่ตามนี้เลย ข้อที่ 4 จะจับคู่กับข้อที่ 5 ที่อยู่ทางขวา ส่วนข้อที่ 5 จะจับคู่กับข้อที่ 4 ทางขวาค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะในเรื่องของการบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอถัดไป รับชมการบ้านหน้าถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ